ครับวันนี้เราจะมาต่อข้าวของกินคนเมืองนะครับ จบไปหกบทแล้วนะครับก็คือ ต่อไปนี้เป็นบทที่เจ็ดมันก็จะขึ้น เป็นบทปกตินะครับ เมื่อบทปกติมันก็คือ ขึ้นด้วยฉันทลักษณ์ บาทบาทลงนะครับมาเห็นไหมครับเสียงสามัญนะครับมา แล้วก็ตามด้วย บาทก้อมนะครับมาลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับแล้วก็ บาทสลัดขึ้นนะครับเห็นไหมครับมามันก็จะเหมือนอย่างนี้ไปตลอดนะครับมา คือบาทปกตินะครับมา ไอ้ไอ้สองบาทสองบทบทห้าบทหกนั่นมันแต่งแบบฉันทลักษณ์รวมบาทนะครับมามันก็จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับ อ่าวันนี้เราแต่งต่อเลยนะครับ ตำบะเขืออ้อยเจือไข่ต้ม งวงจ้างควานงม เลื่อมแกวดนะครับ อ่าต่อเลยนะครับอ่าก็ฉันทลักษณ์บาทสลัดลงนะครับอ่าเห็นไหมครับ อืมวรรคแรกก็ จะลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญนะครับอ่า เยาะเยาะเยาะน้ำป่าเยาะ เยาะออกเสียงไทยก็ใจอยนะครับอ่าเยาะ อ๋อเยาะโทษทีโทษทีโทษที สระอ้อมันเหมือนกันนะครับสระอ้อในละไม้เกาะในภาษาละนานะครับมัน เปิ้นใจไม่โกนะครับอ่า อ่าเยาะนะครับเยาะเยาะน้ำป่า อ่าน้ำน้ำน้ำป่านะครับมาป่า ป่าในโบราณพวกก็ใจตัวละไปกั้มนะครับมาอย่างนี้นะครับมาแล้วก็ อ่านว่าป่านะครับไม่ใช่ปลานะครับอ่า เยาะน้ำป่า ผ้าใส่แพทแพทนะครับผ้า อืม ผ้านะครับมาผ้าใส่ในโบราณบอกก็ใจผ้านะครับผ้าใส่ ผ้าใส่แพทแพทนะครับแพทแพทเสียงแพทแพท แพทแพทมันก็ใจตัวพระนะครับมาแพทนะครับ อืมแค่มุ้ยมันก็แพทนะครับแพทอืมมันแบบแพทนะครับมันแบบแพทแพท เพราะนั้นอย่างคือมันเป็นแพทได้ไดครับก็ใส่ อ่าใส่ไม้ซัดอ่าไม้อ่าไม้ซัดเนี่ยมันจะแตนไม้ใจคู่นะครับมาแพทนะครับแพท แพทแพทสองกำนะครับก็ใส่ไม้ซ้ำเข้าไปอ่าไม้สองซ้ำอ่าใส่ผ้าใส่แพทแพทนะครับ กปอ ก้อมแก้มอ่าเสียงโทพิเศษใช่ไหมไม่จำเป็นที่ต้องสัมผัสตัวนี้นะครับอ่า กปอ กปอก้อมแก้ม ก้อม ก้อมเสียงโทพิเศษนะครับแก้ม แก้มกับเสียงโทพิเศษนะครับ ก็ กปอก้อมแก้ม มา ไปวันวัน อ่าอันนี้มันไปนะมันต้องไปอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้พอดีมันมีสามตัวนะเพราะว่ามันมันบ้านมันไม่ได้เนื้อหานะครับ ก็เป็นสามตัวสั้นนะครับก็ใช้ได้นะครับอ่าก็สุดแล้วแต่จะแต่งนะครับไปวันวันนะไปวันวันฮะ ลงไปวันวันเห็นไหมครับลงสามตัวแต่สั้นนะเสียงสั้นนะอ่าทีนี้เรามาปริวรรตเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามแล้วครับ อ่าที่ที่สองนะครับ คือการยืมเอา อักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับเยาะนะครับเยาะ อ่าเยาะกับไม้เกาะนะครับอ่าตัวอยนะครับอ่าน้ำ น้ำป่านะครับอืม น้ำป่า ผ้า ใส่ ผ้าใส่แพทแพทนะครับแพทแพท อ่ามีไม้จะคู่แทนแทน ไม้เลขแปดเนี่ยนะครับมา ไม้จะคู่นะครับมาก็คือไม้ซัดแทนไม้จะคู่ แพทนะแพทแพทสองกำนะครับมาใส่ไป ผ้าใส่แพทแพทนะครับ ก่อนะครับมาก็ก่อนะครับเขียนเป็นก่อนะครับแต่อ่านออกสำเนียงแต่แต่มันก่อฮะ ก็ปอ อ่าปอตัวปะนะครับอืม ใจตัวพอพานแต่นะก็ปอก้อมแก้ม อ่าก้อมแก้ม แก้มเสียงโทพิเศษนะครับก้อมแก้ม ไปวันวันอ่า ไป ไปวันวัน อืมไปวันวันอ่าทีนี้มา เป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามครับก็คือ การเอา อ่าภาษาไทยนะครับมาเขียนตามสำเนียงกะมูภาษาล้านนาทางบนพุ่นนะครับอ่า สะกดไปเลยนะครับอ่าสะกดให้ได้นะครับอ่า แต่ชุดยอยักษ์นี่มันต้องเหมือนกันนะเพราะ ต้องใช้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะใช้ยอยักษ์บ่ได้นะครับอืม มันจะไปมั่วนะครับมาเพราะฉะนั้นเอา อยนี่แหละครับอ่า เยาะนะครับอ่าเยาะก็ ถ้าภาษาไทยก็อาจจะเหยาะ อะเหยาะอะเหยาะนะครับมามันออกเสียงเองนะเอาใส่เหยาะใส่ไม้จัตวาบนนี้ครับมา น้ำ น้ำป่านะครับมันได้ยินเสียงป่าแล้วก็ลอลิงมาได้เอามาแล้วนะครับอ่าเหี้ยครับป่าอ่าอันนี้ป่า เยาะน้ำป่าผ้า ผ้าไส้นะครับมาไส้ในภาษาไทยเปิ้นใจไม่ม้วนนะครับมา แพทแพทนะครับอืมแพทแพทก็ใจตัวตัว ตัวพอพานได้นะครับอ่าอย่างนี้เห็นไหมอันนี้ก็แพทย์นะครับแพทย์อ่าเพราะนั่นก็คือมันเป็นแพทย์แพทย์เนี่ยได้ครับก็ใส่ไม้จะคู่เข้าไปนะครับอ่า อ่าอย่างนี้มันจะอัพเสียงขึ้นไปนะครับจากเสียงโทปกติก็ไปเป็นเสียงตรีนะครับอ่า แพทย์แพทย์นะครับ อ่าอันนี้มันเขียนก้อนะครับอ่าเขาเขียนเป็นก้อนะภาษาเขียนคือก้อนะครับแต่ภาษาอู้คือก่ออ่าก็มันเป็นมรดกตกทอดมาจาก เป็นภาษาวรรณกรรมนะครับอ่าที่บรรพบุรุษเปิดเขียนไว้ทั้งเมินแล้วนะเขาก็ แจ้งกันไปนะครับอืม ปอนะครับก็ปออ่าได้ยินเสียงปอแล้วมันต้องปอปลาแหละครับ อ่าอย่างเงี้ย ก็ปอก้อมอ่าทีนี้ก้อมแก้มนะครับก้อมแก้มมา เอาลวดเลยก้อมแก้มนะครับมา อ่าใน ในภาษาละนาป้นตัวกะเนี่ยโดนไม้ขอจ้างไปป้นก็ก้อมแก้มมาเสียงโทพิเศษนะครับมา อันนี้ก็เหมือนกันนะภาษา อ่าปริวรรตแบบที่สองเนี่ยนะครับ ยืมกอไก่มาเป็นตัวกะนะครับตั้งบนเนี่ยนะครับ อ่าน ตามแบบฉบับภาษาละนานะครับก็อ่านก้อมแก้มมาโดยบนหมุนอ่านได้นะครับอ่านก้อมแก้มนะครับเพราะว่า ตัวไส้ในนี่มันเป็นตัวกะนะครับตัวกะอ่าไม้ขอจ้างนะครับอ่า ปรับเทียบมาเป็นนะครับมาแต่ตั้งรูปนี่เราครับ ตั้งรูปนี่เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับอืมภาษาไทยมาเขียนทั้งดุนนะครับตามสำเนียงคำพูดทางบนพูดนะครับเขียนแบบไทยสะกดแบบไทยอ่านแบบไทยนะครับคนไทยพวกก็อ่านให้คนไทยอ่านนะครับ ก็ปอก้อมแก้มอ่าก้อมแก้มเสียงโทนะครับก้อมแก้มอ่าก้อมแก้มเสียงโทนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ ในภาษาไทยเพิ่นมีวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับเพราะฉะนั้น มันมีทางจะฮื้อไป ก้อมแก้มตัวบนปุ่นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นจะต้องดัดแปลงตัวนี้นะครับตัวเดียวนะครับอ่าตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งเปิ้นนะครับ ในส่วนตัวของผมจะเอาจุดประดับไว้นะครับนี่นะครับมาก้อมแก้มนะฮะเห็นไหมครับ คนอื่นผมหันแล้วก็เปิ้นใจตัวเอียงนะครับอ่าบางคนนะครับ แต่อาจจะใจตัวหนาตัวขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่ใครจะใจนะครับอืมแต่ขอมีคอมเมนต์ไว้ข้างลุ่มนะครับว่า ลักษณะที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยอ่าหมายเหตุไว้อย่างตั้งลุ่มนะครับว่า อ่าแบบนี้ของอ่านแบบออกเสียงโทพิเศษนะอย่างนะเปิ้นคนอ่านไปได้เข้าใจนะครับอ่า ก้อมแก้มเห็นไหมครับบังคับเลยนะครับบังคับคนอ่านก้อมแก้มสำหรับตัวอื่นๆเนี่ยเราไม่ต้องไป ไปเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับสามารถ สามารถเขียนได้กู้ตัวนะครับอ่า เขียนได้กู้ตัวนะฮะอ่า เปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวตัวนี้ตัวเดียวนะเสียงวรรณยุกต์โทพิเศษเนี่ยนะครับ ไปนะครับไปได้ยินเสียงไปแล้วมันต้องปอปลาแล้วครับ วันวันอ่าวันวันมันมีปัญหา อืมได้แล้วนะครับ เอาไปต่อนะครับบทที่เจ็ดแล้วนะครับบทที่เจ็ดแล้วขึ้น บทที่เจ็ดแล้วนะครับ ครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้บาทสลัดลงนะครับอ่า เรามาดูนะครับ ของกินคนเมืองเครื่องครัวพังพร้อมยายแขวดแวดอ้อมยอมใจไขว้เขว เริ่มจากน้ำพริกหนุ่มลืออีเก๋เปิดถุงเตเอาเข้านึ่งจิ้ม แป้งออกคล็อกกีบสวักดมดิมแคบหมูจวมจิ้มกุ๊บกุ๊บ ไส้อัวแอมแกมหน่อไม้ซุปแกงบะค่อนก้อมลำดีคั่วถั่วเน่าเมื่อต้มเปอะหัวปีคั่วแคมากมีสู่สีจิ้นปิ้ง แกงฮังเลวะเวขำกิ้งแม่ย่าแม่ยิงหลีกเว้นแกงเฮ็ดลมลงงมกีบเก้นเอียงแกงพักเซี่ยวฝ่ายฟอนน้ำแกงหีบสดบ่หมดต้องถอนอิ่มแล้วขอนอนเติกปุ่มสักน้อย มื้อแรงลาบควายบ่วายซับก้อยแค่ซอยซอยแจ่วคุกลังเตื้อลาบรอเอาหมูอัวซุกนุกนุกดีดเด้งนวลมือห้องคั่วโดนเซยเยาะเย้ยว่าปือคนเมืองลือกินดิบบ่ได้ ดีขมเรื่องแล้วบะแก้วปุ่มไส้อัวครัวในเพียแมม เลือดแดงแดงแต่งเติมคักแคมสดหีบลูลู่นวลคอ แกงออกเป้าปลาน้ำลายสอทอดหมูยอมาแอมเคียงข้าง กินเจเป็นลักยอดพักดอกตั้งจิ้มน้ำพริกข่า จิ้มเนอ นึ่งเห็ดนางฟ้าปอมปลาอย่าเผอมีเหลือนักเออเอาแป้งเห็ดส้ม ตำบะเขืออ้อยเจือไข่ต้ม งวงจ้างควานงม เลื่อมแกวด เยาะน้ำป่าผ้าใส่แพทแพท ก็ปอก้อมแก้มไปวันวันห้านะครับวันพรุ่งนี้ก็คือ บาทก้อมนะครับมาตรงนี้แหละครับบาทก้อมนะครับ